สวัสดีค่ะเพื่อนๆติ่งจีน วันนี้มีผู้ชายมาฝากกันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเฉิงเหล่ยค่ะ จากเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะ ชายหนุ่มจากบรรพตหน้าค่ะ เขาเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็นายแบบนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 1993 ค่ะ ที่เมืองตงกวนมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนค่ะ เรียนจบจากสถาบันวิจิตรศิลป์เหอเป่ยนะคะ เหอเป่ย Academy of Fine Art สาขาวิชาเอกการออกแบบสถาปัตยกรรมค่ะ เฉิงเหล่ยนะคะ เริ่มเดบิวต์เข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ย เมื่อปี 2018 นะคะ กับภาพยนตร์เรื่องแรกของเขาก็คือ You Are My Contra ในบทบาทของการเป็นนักแสดงนำนะคะทำให้เขาเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และก็มีผลงานต่างๆ ทั้งหนังและละครโทรทัศน์ออกมาอีกมากมายเลยนะคะ ปี 2020 ก็คือ We Are Not Brother เป็นโปรแกรมเมอร์สุดหล่อเท่ดูดี ฉลาดมากๆ เมื่อเขาต้องมาอยู่ปักกิ่งในบ้านญาติห่างๆของเขานะคะ ที่ไม่ได้สนิทกันมาก ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวสุดสนุกสนานของเหล่าโปรแกรมเมอร์ ปี 2021 My Husky Boyfriend เขารับบทเป็นประธานบริษัทนะคะ มีความหล่อเท่อีกแล้ว ด้วยความที่เป็นประธานบริษัทนะคะ เขาก็จะมีความ keep look หน่อยๆนะ ให้ดูน่าเชื่อถือ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนโรแมนติกอบอุ่นมาก อีกเรื่องนึงนะคะ ปีเดียวกันก็คือ The Queen of Attack ค่ะ เป็นเรื่องของเด็กสาวที่อยู่ๆก็เข้าไปในละครย้อนยุคโบราณที่มีหนุ่มเฉิงเหล่ยเนี่ยเล่นอยู่นะคะ ปี 2022 ค่ะ The Familiar Stranger เขารับบทเป็นผู้ที่กุมอำนาจทั้งอาณาจักร และเขาก็มีความโหดร้ายมาก ปี 2023 นะคะอลวนรักสถานศึกษากู้หยวน เป็นซีรีส์แนวทะลุมิตินะคะ เป็นเรื่องราวของนางเอกนะคะที่เป็นนักศึกษาสาขาเคมี ระหว่างทำการทดลองเนี่ยก็เกิดการระเบิดของเคมีนะคะ ด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนี้ เธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนั้นได้ทะลุมิติเข้ามาในยุคโบราณ แล้วก็พยายามหาทางกลับบ้านนะคะ คิดได้ว่าในเมื่อเธอนั้นถูกระเบิดมาที่นี่เนาะ ก็จะต้องถูกระเบิดกลับไปได้แน่ๆ เธอก็เลยออกตามหาดินปืนและวัตถุดิบในการทำระเบิด แต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยไม่สามารถหาสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายๆนะคะทำให้เธอทราบว่าสำนักบัณฑิตกู้หยวนเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีคนให้สิ่งที่ต้องการได้ เธอจึงได้หาวิธีแอบเข้าไปยังสำนักกู้หยวน อีกเรื่องนึงนะคะ ปี 2023 เหมือนกันนะสำรวจใจไขรหัสรัก
เรื่องต่อมา
เหนือเมฆาชะตาลิขิตที่ดังมาก เอ๊ะ หรือว่าเขาอาจจะดังมาตั้งแต่เรื่องก่อนๆเนาะ ก็ไม่ค่อยได้ดู ไม่ค่อยได้ติดตามเนาะ แต่พอมาเห็นเขาเรื่องนี้เนี่ย ความหล่อก็กระแทกสายตาเนาะ เลยต้องเอามาแนะนำกันสักหน่อย และเขายังเป็นนักแสดงรับเชิญในเรื่อง Story of Mystic ด้วยนะคะ ที่มีโหหมิงห้าวเป็นปีศาจบรรพกาลนั่นเองค่ะ
เรื่องต่อมานะคะ คะนึงรักหัวใจเพรียกหา เฉิงเหล่ยรับบทเป็นซางเปียหลี เป็นผู้บัญชาการประจำเมืองหลวง เรื่องต่อมานะคะ เหนือสมรภูมิ รับบทเป็นผู้บัญชาการเสี่ยว ด้วยว่าพ่อของเขานะถูกใส่ร้ายแล้วก็ตายในสนามรบ เขาที่เป็นทายาทก็เหลือตัวคนเดียว แล้วเขาก็อาสาไปที่แดนไกลไปปกป้องชายแดน แต่เรื่องนี้เขาเน้นไปที่นางเอกนะ นางเอกก็คือโจเย่นั่นเอง เรื่องต่อมาปีศาจราตรีเขารับบทเป็นองค์ชายคนละแคว้นกับนางเอก และเขาก็ได้สูญเสียความทรงจำไป แล้วก็ได้กลายเป็นจิ้นอัน เป็นคนสนิทของนางเอก และในตัวเขานะก็ได้รับพิษหรือว่ารับอะไรก็ไม่รู้แหละทำให้ตัวเขาเองอะแข็งแกร่งมากพอมันหมดฤทธิ์นะเขาก็กลับมาเป็นคนปกติธรรมดา เรื่องต่อมาร่องรอยในทรงจำเรื่องนี้นะคะพูดถึงสามสาวที่ต้องต่อสู้กับชีวิตและโชคชะตา ส่วนเฉิงเหล่ยของเรานะคะ รับบทเป็นเฉินเหา ยังไม่เคยดูนะคะ ก็เลยเล่าให้ฟังไม่ได้ ยังมีเรื่องที่ยังไม่ได้ on air นะคะ ก็มีเรื่องทะลุมิติตะลุยวังหลัง เฉิงเหล่ยรับบทเป็นจางซาน เป็นเจ้าของบริษัทที่ร่ำรวยมากนะคะ แต่เขาทะลุมิติไปเป็นกษัตริย์เมืองต้าเซี่ยฮ่องเต้โฉดมีนามว่าเซี่ยโหตัน รับบทคู่กับหวังชูหลันนะคะ เรื่องต่อมานะคะ ชายาเคียงหทัยเล่นคู่กับไปลู่ เฉิงเหล่ยรับบทเป็นท่านอ๋องม่อซิวเหยา เป็นคนสุขุมนุ่มลึก แต่แอบแฝงอำนาจทหารไว้ในมือแบบเงียบๆ เรื่องนี้เนี่ยน่าจะเน้นไปที่นางเอกนะ เรื่องต่อมาที่แอดอยากดูที่สุดเลย The Lament of Autumn เพราะว่าชอบนางเอกคนนี้มาก นางเอกก็คือสีรั่วหานนะ เรื่องนี้นะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 1920 เฉิงเหล่ยรับบทเป็นอุ้ยฉางเซียน อยู่ในกลุ่มต่อต้าน นางเอกเนี่ยอยากจะหางานหาเงินไปรักษาแม่ที่ป่วย แต่พอเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยก็ไปพัวพันกับเหตุลอบสังหารบุตรชายคนที่ 5 ของตระกูลใหญ่ ก็ต้องรอดูนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะออกอากาศเมื่อไหร่ จบแล้วนะคะ ประวัติของเฉิงเหล่ยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ